Amarin Tiwi.
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร ตอนนี้นะครับผู้อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับและข้างหลังนี่เห็นป้ายชัดเจนเลยว่า เป็นร้านที่ชื่อว่าอาหารเช้าหนองบัวลำภู เดี๋ยวมาดูกันว่า อาหารเช้าของคนที่นี่นะครับเขากินอะไรกันบ้างนะครับแต่บอกเลยว่าคนแน่นคนเยอะมากนะครับร้านนี้เพราะว่ามีของให้กินให้เลือกกินหลากหลายมากเดี๋ยวไปคุยกับเจ้าของร้านกันก่อนเลยดีกว่านะครับมาเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณพ่อ
ครับผม
คุณพ่อชื่ออะไรครับ
เล็กครับ
พ่อเล็กนะ
เล็กครับ
ทำไมคนหนองบัวกินอาหารเช้ากันแบบ มาร้านนี้เยอะจังเลยครับ
เป็นร้านดั้งเดิมของหนองบัวครับ
เหรอเปิดมานานแล้วเหรอฮะ
ครับผม ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วครับ
อ๋อ
แต่ว่าเป็นสูตรที่คุณแม่ให้มาดั้งเดิมนะครับ
ครับอุ้ยแม่ไปเอาสูตรมาจากไหนครับเนี่ยหรือว่า
เวียดนามครับ
เวียดนามเลยเหรอ
ครับ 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 แม่ผมเป็นคนเวียดนาม
อ๋อคุณแม่เป็นคนเวียดนามเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้ามาที่ร้านนะครับจะได้กิน เขาเรียกว่ารสมือแบบดั้งเดิมของ
ครับถ่ายทอดถ่ายทอดกันมาครับถ่ายทอดกันมา
คนเวียดนามแน่นอนเพราะว่านี่คือลูกเลยนะครับ
ครับ
พ่อเล็กอันนี้คือมีอะไรกินบ้างครับเนี่ยที่ผู้เห็นมีข้าวเกรียบปากหม้อแล้ว
มีก๋วยจั๊บญวนครับ แกงเส้น ข้าวต้มปลา ข้าวต้มกุ้งครับ มีหลากหลายเมนูครับ
โอ้ แล้วมี
ข้าวข้าวก็มีข้าวหมูตุ๋น ไข่กระทะ <chuckles> เร็วครับ
คือนึกถึงอาหารเช้าก็ต้องมากินอาหารเช้าแล้วชื่อคือง่ายมากแต่ว่าจำแม่นเลย
ครับใช่ครับ ครับ ครับ
อาหารเช้าหนองบัวลำภูนะครับยืนตรงนี้แล้วก็อยากลองชิมแล้วอ่ะเดี๋ยวผู้ไปรอแล้วกันว่า
ครับ ได้ครับเดี๋ยวสั่ง ได้ครับ
เดี๋ยวพ่อเล็กจัดให้เลยนะ
ได้เลยครับ
อยากให้ลองชิมอะไรว่ามาเลยนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ได้ครับ ครับผม เชิญครับ เชิญนั่งก่อนครับ
จ้า มาครับเดี๋ยวลองชิมกันนะครับ อาหารเช้าจากร้านอาหารเช้าหนองบัวลำภูนะครับพ่อเล็กบอกว่ามาถึงแล้วชิมให้รู้เลยจัดมาให้แบบเต็มโต๊ะเลยนะครับต้องบอกว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของเมนูในร้านเท่านั้นนะครับเริ่มจาก ชามนี้ก่อนเลยนะครับ อันนี้จะเป็นแกงเส้นนะครับ อารมณ์ก็คือก๋วยจั๊บญวนนั่นแหละ แต่ว่าเปลี่ยนจากเส้นก๋วยจั๊บญวนเนี่ยมาเป็นวุ้นเส้น เครื่องข้างในก็เหมือนกันนะครับ มีทั้งหมูยอ กระดูกหมูแล้วก็หมูสับนะครับ ส่วนจานนี้ที่ผู้ กำลัง อยากกินมากๆเนี่ย อันนี้คือเป็นข้าวหมูตุ๋นนะครับ ทางนี้นะครับเป็นปากหม้อยวน ส่วนอันนี้เป็นปากหม้อยวนใส่ไข่ แล้วอันนี้ก็จะเป็นพิซซ่าเวียดนามนะครับ ทานได้หลายคนนะฮะ จานใหญ่มาก เดี๋ยวผู้เริ่มจากแกงเส้นก่อนเลยนะครับ น้ำใสๆแบบนี้นะครับ เป็นซุปกระดูกหมูนะครับ ทางร้านเขาก็เคี่ยวมาอย่างดีเลย เดี๋ยวลองชิมดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ คือหอมตัวกระดูกหมูมากเลย อันนี้คือน้ำมันจะออกไปทางสดชื่นสดชื่นนะ สดแล้วแบบตื่นๆเลยนะครับ เช้าๆแบบนี้นะฮะ กระดูกหมูนี่ เปื่อยอยู่นะครับ อร่อยเด็ดเลย ต่อกันที่ข้าวหน่อยดีกว่านะครับ อันนี้เป็นข้าวหมูตุ๋นนะครับ ผู้เห็นน่ะ ใครมาก็ส่วนใหญ่ก็มีข้าวหมูตุ๋นนะ อยู่ที่โต๊ะ แปลว่ามันต้องเด็ด นี่เขาก็จะโรยหอมเจียวมาด้วยนะครับ แบบนี้นะฮะ เดี๋ยวลองชิมแบบ ไม่ใส่น้ำจิ้มอะไรเลย ซึ่งถ้าสั่งข้าวหมูตุ๋นเขาก็จะมีตัว น้ำปลาพริกมาให้ด้วยนะครับ หวานนำแล้วมีเค็มตามนิดนึงนะครับ แล้วหมูตุ๋นคือเปื่อย เด็ดเลย คำนี้ทีเด็ดนะครับ คุณผู้ชมนี่ ไข่แดงนะครับ ราดลงไปนะครับ อร่อยมากข้าวหมูตุ๋น สุดยอดเลยพ่อเล็ก ต้องบอกว่าตัวข้าวหมูตุ๋นนะครับ นี่ผู้เลือกเป็นไข่ดาวแบบนึ่งด้วย เพราะฉะนั้นจะไม่ไม่มีการใส่น้ำมันทอดนะครับ อยากคุณผู้ชมมาเนี่ยอยากกินแบบไข่ดาวทอดก็ได้ หรือว่าจะเป็นไข่เจียว ก็มีเหมือนกันเลือกได้เลย เอามาโปะข้าวนะ เข้ากันดีมากเลยนะครับ คือหรือว่าจะไม่เอาไข่เลยก็ได้นะ เพราะว่าตัวหมูตุ๋นน่ะ รสชาติมันอร่อยอยู่แล้วนะครับ หวานเค็ม แล้วหอมแบบ เครื่องเทศอ่ะที่เขาตุ๋นลงไปอ่ะ แล้วมันเปื่อย อร่อยมากเลย ต่อกันที่ปากหม้อยวนนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูข้างในก่อน ทำกันสดๆหน้าร้านนะครับ ราดน้ำจิ้มลงไปนะครับ คือตัวปากหม้อยวนนะครับ ต้องบอกว่าเป็นปากหม้อยวนที่แป้งค่อนข้างหนานะ แต่ว่า เป็นแป้งที่นุ่ม ตัวไส้เนี่ยเป็นหมูสับกับต้นหอมนะครับ ซึ่งก็จะมีเค็มนิดเค็มแบบเล็กน้อยนะครับ ก็ถ้าใครชอบสไตล์นี้ก็สั่งได้เลยนะครับ อีกหนึ่งอย่างนะครับ เป็นปากหม้อยวนใส่ไข่นะครับ เขาก็จะเทแป้งนะครับ แล้วก็ ตอกไข่ ลงไปอีกชั้นหนึ่ง เสร็จปุ๊บแล้วก็ใส่ไส้ ทีนี้ก็จะม้วนแบบนี้แหละ มาเป็นแบบเป็นพับใหญ่ๆแบบเนี้ย นุ่มมาก แป้งบาง ไข่หนา นุ่ม แล้วตัวไส้นะ ให้เยอะ อร่อยนะครับ ปากหม้อยวนใส่ไข่นะครับ มาต่อสุดท้ายอันนี้เป็นพิซซ่าเวียดนามนะครับ ตัวพิซซ่าเวียดนามเนี่ยมีหลายสัมผัสเลยนะครับ แล้วก็อร่อยมากเลยอ่ะ มันลงตัวมาก พอเราใส่น้ำจิ้มลงไปนะครับ น้ำจิ้มออกหวานเปรี้ยวนะครับ มีถั่วลิสงให้ความมันหน่อย คือด้านบนน่ะก็คืออารมณ์เหมือนปากหม้อยวนเลย แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันจะมีความกรอบจากข้าวเกรียบงานะครับ อร่อย เด็กๆน่าจะชอบนะครับ เนี่ยอร่อยมากแล้วให้คือโปะหน้ามาด้วยแบบเครื่องแบบเยอะมากนะครับ มีหมูสับ หมูยอ มีหอมเจียวนะครับ โรยมาแบบแน่นๆ อันนี้อร่อยดีเลยนะครับ กินง่ายด้วย นี่ชานี่คือทางร้านให้ทุกคนมาได้กินชาฟรีนะครับ ชาหอมมากนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวมาดูราคากันหน่อยดีกว่า เริ่มจากปากหม้อยวนนะครับ จานนี้เนี่ย ยี่สิบห้า บาท ปากหม้อยวนใส่ไข่ สี่สิบ บาทนะครับ แกงเส้นนะครับ สี่สิบห้า บาท ส่วนพิซซ่าเวียดนาม หกสิบ บาท ตัวข้าวหมูตุ๋นนะครับ มีไข่ด้วยเนี่ย ก็จะอยู่ที่ราคา หกสิบห้า บาท รวมแล้ววันนี้นะครับ กินไป สองร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้นเอง นี่ผู้สั่งมาเนี่ย กินคนเดียวไม่หมดแน่นอน ถ้าคุณผู้ชมมาเซตนี้นะ สี่คนกินได้ ยังไงถ้าผ่านมาทางหนองบัวลำภูนะครับ อยู่ในอำเภอเมืองก็มาลองชิมกันได้ ร้านนี้เปิดทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุด ถ้าอยากชัวร์เดี๋ยวผู้ฝากเบอร์ไว้ให้โทรมาหาพ่อเล็กเองเลยว่าวันนี้เปิดไหมนะครับ อุตส่าห์มาหนองบัวทั้งทีมาลองชิมดูได้นะครับ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าไปจนถึงประมาณบ่ายสองโมงก็จะปิดแล้ว มาลองฝากท้องกันได้ สดชื่นยามเช้าแบบนี้นะครับ กับร้านอาหารเช้าหนองบัวลำภูครับ